ตรงนี้สวนฮิมท่งครับ การผลิตไก่น้อยนะครับ การผลิตลูกไก่เพื่อสิเอาไปเลี้ยงครับ เฮามีลูกไก่อยู่ในนี้เนี่ยประมาณ 30 ตัว แล้วก็ใส่แม่อยู่ประมาณสามแม่นี่ครับ มันก็จะคัดเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ลูกไก่ซุมนี้กับลูกไก่น้อยครับ นะฮะ แลกเบาะมาใหม่ๆ นะ เฮาก็สิเก็บไว้ในส่วนนี้บริบาลนี่ ในส่วนของเนี่ย เฮือนบริบาลเขาหรือว่าคอกบริบาล เอาผ้าเขียวห่อครับ เพราะหยัง เพราะต้องการให้บ่ให้ยุง บ่ให้แมงมารบกวนเขา พอใหญ่ได้จัก 2 เดือนนะครับ จั่งสิย้ายลง ก็เท่านี้มาเว้าเรื่องอาหารครับ อาหารนี่ ถ้าเฮาสิใส่หัวอาหารทั้งเบิดตลอด 3 เดือน เนี่ย มันสิเฮ็ดให้สิ้นเปลืองครับ นะฮะ ในส่วนผมเองก็นะ จะมีการปลูกหญ้าครับเนี่ย ปลูกหญ้าครับ ส่วนที่เห็นสปริงเกอร์กำลังหมุนวิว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 อยู่พุ้นนะฮะ นี่คือส่วนของหญ้าลูซี่นะครับ โอ้ย หญ้ากินนี่สีม่วง และส่วนที่เป็นคูอยู่พู้นครับ คือคูเป็นแก้วเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าเนเปียครับ เฮาเลือกเป็นเนเปียแคระนะ เอามาปลูกไว้เพื่อเฮ็ดอาหารให้ไก่ ผสมฮำ ผสมหัวอาหารให้ไก่ อันนี้อายุอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ย อาทิตย์หนึ่งครับ นี่เอาของเพิ่นมาปลูกครับ สั่งมานะ ก็สิได้เนื้อที่การปลูกอยู่จำนวนหนึ่ง คิดว่าเลี้ยงไก่นั่นนะครับ ก็จะประมาณไก่ 300 400 ตัวนี่ คงจะน่าจะบ่มีปัญหา นี่คือในส่วนของหญ้าหวาน งานนี้เลิกนะครับ บ่ปลูกข้าว บ่หว่านข้าว เปลี่ยนเป็นหญ้าแทนครับ นี่คือส่วนหนึ่งของสวนฮิมท่ง เดี๋ยวไปไกลๆ พุ้นเป็นเตาถ่าน เป็นคอกเป็ดครับ เลี้ยวมาทางพี้เป็นบ้านที่อยู่อาศัยครับนี่ฮะ หมาน้อยฮะ หมาน้อย <laughs> แล้วก็นี่เฮือนครับ เฮือนนี่เป็นเฮือนบ้านดิน ส่วนรายละเอียดผู้ใดที่สนใจในเรื่องของเฮือนบ้านดินนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังว่าการผลิตจั่งใดนะครับ ปั้นอิฐกันเอง เฮ็ดกันเอง สร้างกันเองนะครับ ในส่วนบ้านหลังนี้นี่ก็ ขณะนี้เนี่ยนะครับ ยังบ่ทันได้แล้วดอก ประมาณจัก 60% เพราะว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยตามที่มีครับ บ่กู้ครับ บ่กู้ฮะ บ่กู้ ก็เลยเฮ็ดให้ช้านิดนึงฮะ อิฐนี่ปั้นเองเบิดเลยครับเนี่ย อิฐนี่ปั้นเองเลยครับเนี่ย อิฐดินครับ อิฐดินประสาน ส่วนบรรยากาศรายรอบครับ ตรงนี้ก็เป็นรกไก่เนาะ อันนี้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่นี่ครับ อยู่นี่ไว้แม่ห้าพ่อหนึ่ง แล้วก็ผสมไก่ส่วนของไก่พ่อขายเอาไว้ตรงนี้ พุ่นบริบาลไก่ครับ พุ่นคัดรุ่นไก่ครับ นี่ฮะ นี่คือสวนฮิมท่งครับ